ต้องมีแหที่ตาแบบตาถี่อ่ะ
ถึงคือ
อันนี้มัน
ของหนูอะของหนูผ่านมาหอยเนี่ย เย็บผ้า ยี่หกล้านวิว
คุณวินยูชน สวัสดีค่ะคุณวินยูชนนะคะ
ว่าจะไปเปิดวงหมอลำ
แดดเดียวครับ แดดเดียว
เพราะว่าหมู่อยู่วงสาวน้อย
เนาะ
อืมสาวน้อยบ้านแพง
อืม ก็สิไปเฮ็ดคลิปก่อน
อืม
มีคนก่อกวนกูก็เลยย้านหมู่เดือดร้อนก็เลย ก็เลยเปิดโซเชียลบ่ได้เลยก็ เปิดตัวมาปุ๊บมันมีทันทีเลย
เอา คนกวนบ่จ้ะ
มันมีอยู่ผู้หนึ่งนี่ล่ะ
เขาเฮ็ดจังไดเขาบอกเขาบ่หรือจัง
มันเฮ็ดซุอย่างที่มันสิเฮ็ดได้
อ๋อ
แต่มันเกิดอิหยัง
อ๋อ
รถผมรถเข้าไปใส่ ไปไฟอีกสองคัน
อ๋อแสดงว่าคนรู้จักกัน
เข้าในห้องเข้าไปยกให้หนักแล้วยังบ่เซาอยู่
ไอ้ที่คุณเดชคุณนิกบอกว่า ตัวใหญ่มันอยู่ข้างล่างครับ ลองดูครับ ว่างั้นน่ะ
ครับ
ตัวใหญ่เขา
รอจังหวะก่อน รอทำคลิปสวยๆก่อน
อ๋อ อ๋อ ดูก่อนว่างั้น รอ รอจังหวะก่อน
ถ่ายคลิปจนล้นแล้วเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปลง คลิปยาวอีกสักคลิป
โอ้ย พี่แมวจะสี่ร้อยคนดูแล้วว่า หนูจะลงได้ไงไหวเนี่ย หึ หนูจะลงยังไงไหวเนี่ย
ยาวไปยาวไปยาวไป แบตเหลือเยอะไหม
เหลือสี่สิบกว่า
โอ้ยได้อยู่ไปเลยไปเลยยาวไป ทำสถิติ แข่งกับโน้ต
สวัสดีค่ะ เจ้าคุณ สวัสดีค่ะ
โอ้ย ตรงนี้ทำไมมากองอยู่อย่างเงี้ย
เออเนี่ย
เดี๋ยวคุณ นามสกุลยาว
เจ้าคุณนามนามสกุลยาววะคุณวะ
หืม
ได้ปานนั้นบ่
เจ้าคุณอะไร
เจ้าคุณเฉยๆค่ะ
เจ้าคุณเฉย
เจ้าคุณเฉยๆ คือป่าเลี้ยงคือว่าแหละเนาะ
ๆอืม
คือเจ้าว่าน่ะ เหมือนปลาเลี้ยงเลยอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวเอาเอาบริเวณคลองให้ดูจะได้รู้ว่าไม่ใช่ปลาเลี้ยง บางคนก็บอกว่าอยู่หน้าวัดหรือเปล่า <laughs> เนี่ยมันเพิ่งมาประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละเราเราไม่เคยเห็นเลย เพราะว่าเรามานั่งริมคลองประจำ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นปลาอะไรเพิ่งจะมารู้ว่านี่คือปลาหมอคางดำทีแรกเราก็ว่าปลานิลปลานิลอุ้ยปลานิลทำไมเยอะอย่างนี้ใครเอาปลานิลมาปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมมาได้ไงใช่ไหม
อืม
คุณนิกบอกว่าเต็มแหแน่นอนเลยว่างั้นน่ะ ลุ้นนะก็ลุ้นอยากให้พี่คุณเดช
จะให้คุณเดชลงอย่างเดียว
ทอดแหแล้วเนี่ยพี่คุณเดชดู
เดชเขาเป็นนักหาป่าหาปลา
อืม โอ้โหเนาะ แบตหลายบ่ประเดือนว่าเหลือสี่สิบสี่สิบสามประเดือน เหลือสี่สิบสาม
มันตัวไม่ใหญ่
มาเลยมาเลย
เฮ็ดปลาร้าอย่างเดียวนะ
<laughs>
ถ้าเอามื้อนี้ก็ไปเฮ็ดปลาร้าอย่างเดียว
คุณป้าเดือนเชิญเลยนะครับ
นี่ป้าเดือนได้ยินเสียงไหม พี่คุณเดชบอกเชิญเชิญป้าเดือนมามามาว่างั้นน่ะ อืม อุ้ยมันเยอะจริงๆวันนี้ เราเราแสงมันก็ได้ด้วยเนาะพี่แมวเนาะ
อืมแสงมันได้มันถ่ายเห็นตัวปลา
แสงมันได้ด้วยมันสวยด้วย
ทุกทีไม่เห็นตัวปลาจะเห็นแค่ปากยิบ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 
นี่ไงพี่คุณเดชพิมพ์อยู่เนี่ยป้าเดือน นี่เรามีเพื่อนเสียงยังรอใช่คนก็รอป้าเดือนคนก็รอ คนก็รอนะคะ รอยันเสียงอ่ะคิดดูป้าเดือน อยากเห็นหน้า เอฟ ซี ว่างั้นป้าเดือนบอกอยากเห็นหน้าพี่เดช <laughs> เดี๋ยวนะเยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวจะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาเปิดแคบๆอีก
เปิดเลย